สวัสดีครับ เจอเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเรารถน้ำเช่นเคยนะครับ วันนี้ มาเช็ครถหน่อย นี่นะครับ ท่ออากาศไอดีหลวมนะครับ เช็ครถ เป่ากรอง น้ำมันเบรกนะครับ จะวิ่งทางไกล ดูนะครับ น้ำมันเบรกกระสอดด้วยนี่ เบรกน้ำมัน power นะครับ จะวิ่งทางไกล เช็คสายพาน เป็นเครื่อง ISUZU 2500 นะครับ ฝาทอง ปั้มสาย ซื้อมือสองมานะครับ ใช้มาก็ 7 ปีกว่านะครับ 7 เข้า 8 ปีแล้วครับ คันนี้ เป็นรถพ่อนะครับ ก็ ดูหน้าบ้านครับ ทำสีมาใหม่ครับ 10,000 กว่าบาท ครับ ดูข้างหลังครับ เขาเรียกอะไรครับนี่ น้องชายซื้อมาใส่ครับ พ่อเช็คอยู่นะเดี๋ยวดูภายในนิดนึง นี่ครับ ภายในมีเครื่องเสียงครับ แต่ว่าถอดสายออกนะครับ มีแค่วิทยุไม่มี power ครับ แต่ก่อนไม่มี power แล้วถอดออกครับ มันกินแบตครับเลยถอดออกใส่ภายในครับ เงียบครับ 7-8 ปีแล้วครับใช้มา สภาพยัง ใช้ได้ครับ เป็นรถทำงานครับรถใช้งาน ใช้งานหนักครับ ขนข้าวขนมัน ขนไม้ครับ แต่ก็มาทำสีใหม่ แต่ก่อนสีมันจะจางกว่านี้นะครับ อันนี้มันเป็นเขียวสดใบตอง แต่ก่อนมันจะเป็น จางๆเป็น อีซูครับปี06เครื่อง 2500 ครับปั้มสายไดเรก ผมก็ ไปซื้อมากับมือนะครับคันนี้ ตอนนั้น ออกมาตอนประมาณปี57นะครับประมาณเดือนกลางๆปีครับเดือนเมษาครับ ประมาณนั้น ราคาเงินสดมันตอนนั้นก็รถรุ่นนี้มันยังแพงอยู่นะครับ ในตอนนั้น ประมาณ 255,000 ครับราคาเงินสด ตัวนี้วางดาวไป 35,000 นะครับ แล้วก็มีค่านู่นนี่นั่นครับ ตอนนั้นใช้เงินออกอยู่ประมาณ 40,000 ครับทั้งหมดเบ็ดเสร็จ ใช้2 เดือนก็ได้จ่ายงวดแรกนะครับ จัดเน้นอยู่ 220,000 นะครับ ตอนนั้นวางดาวไป 35,000 ค่างวดก็ 5,000 กว่าบาทครับ6 ปี เพิ่งเสร็จตอนประมาณต้นปี63ครับเสร็จงวด ออกตอนปี57นี่ก็หมดงวดแล้วครับ บ้านตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำงานครับจอด ไว้ขับไปนู่นไปนี่ ธรรมดาครับไม่ค่อยได้ขนของครับ เก็บสภาพนี้ครับ สภาพเครื่องครับยังวิ่งอยู่นะครับรถ120 130ครับสบายสบาย อันนี้ก็จะเช็ครถครับ ว่าจะ วิ่งทางไกลสักหน่อยก็มาดูความพร้อมครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาดูแค่นี้ก่อนนะครับ รถบ้านนะครับรถของพ่อนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ